กันมาได้อยู่ะนะเนาะมาอะไรครัแฟนเราอย่าอย่าไปอินกับเรื่องเของเรื่องกระจบแล้วกลับมาเรื่องของเราละควบคุมควบคุมเล่าอะไได้เพิ่มเพราะว่าคุณลดออกมาเล็กนิ <c oughs> เราเข้ามาเล็กนิดนิดนึงม,มา เธอคือเพลงทีง่หัวใจเธอคือแพลงที่ฝนดีที่สุดแสงชีวิตที่หลับไมงเธอ,อคือเพลงที่เปลี่ยนน้ำตาให้เป็นใบหัวทำใหมฉันยิ่งอยากตัไปนี่คือเพลงที่เขียนในหัวใจที่เต็ม

นี่ค่ะเดียวเหรอแม่จบไปแล้วไม่ที่ถึงจะลองกันกลับที่เดียวเข้าใจไหมเนาะได้เดียวเรื่องนั้นไหมเรียกว่าบางครั้งเราจะเขวัญไปที่หลมให้ใครอ่ะเนาะมพูดภาษาแฮปปี้มันเมื่อกี้ที่รอคแบบว่าเหมือนอบอุ่นไม่อะนั่นแหละเอาความรู้สึกไปใช้บนเวทีเอาไปนั่งกับก่อนที่ดีนะมุก่อนที่ เดี๋ยวพี่จะปล่อยตอนที่